สวัสดีครับผมบอยครับบอยที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Ford นะครับอยู่ที่ Ford สาขาพระประแดงนะครับวันนี้ครับบอยนำรถ Ford Ranger นะครับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที Gear Auto นะครับราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับคันนี้นะครับจะเป็นสีขาวนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ครับเกียร์ออโต้หกสปีดนะครับมาแต่งแบบ wide body ใหญ่ขึ้นเท่ขึ้นนะครับแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ด้านหลังเนี่ยแบบเท่ๆเลยนะครับแบบ cool ๆเดี๋ยวไปดูกันว่านะครับคันนี้นะครับบอยแต่งอะไรกับลูกค้าบ้างนะครับเชิญชมครับ ก็เริ่มจากตัวด้านบนฝากระโปรงนะครับบอยใส่ตัวสกู๊ปนะครับทรงฟิตนะครับมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ทำเป็นสีขาวสีเดียวตัวรถนะครับพร้อมกับตัดสีดำนะครับพร้อมกับตัวของ ตัวจะมีตัวแรดนะครับสีขาวนะครับสีเดียวตัวรถนะครับเพื่อที่จะ ทำความโดดเด่นให้กับรถของเรานะครับส่วนชุดด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่าบอยทำให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับคือชุดหน้าเนี่ยจะเป็นชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของกระจังหน้านะครับที่มีขนาดใหญ่พร้อมกับ อักษรคำว่า Ford นะครับสีดำตัดขอบขาวนะครับพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับสามจุดนะ ด้านล่างนะครับตัวชายกันชนเนี่ยจะทำเป็นสีบรอนซ์เงินมาให้นะครับแล้วก็แต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าสามารถที่จะเลือกสีได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวของไฟตัดหมอกนะครับที่มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยจะใส่ในส่วนของไฟ แอล อี ดี สีขาวนะครับมาให้เพิ่มด้วยนะครับ ส่วนไฟหน้าที่ลูกค้าเห็นอยู่เนี่ยสีแดงเนี่ยต้องบอกก่อนว่าบอยอัปเกรดให้กับลูกค้านะครับเป็นไฟหน้าแบบ คีบมัดแตงนะครับพร้อมไฟวิ่งกลางวันนะครับแล้วก็จะมีไฟ ล้อมรอบนะครับเป็นไฟกรอบสี่เหลี่ยมนะครับให้กับลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับถ้าเปิดปกติจะเป็นสีขาวนะเรียกว่าได้รับความนิยมมากๆนะครับสำหรับรถ Ford Ranger ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวแก้มข้างนะครับถูกเปลี่ยนใหม่นะครับให้มี body ที่ใหญ่ขึ้นนะครับจะมี ถ้าสังเกตเนี่ยจะมีความกว้างขึ้นนะครับประมาณสักสองนิ้วนะครับต่างจากห่างจากไฟนะครับตรงนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ ชุด ตัวของ ด้านข้างนะครับคิ้วนะครับจะเป็นคิ้วล้อขนาดหกนิ้วนะครับที่ รับกับตัวของชุด wide body นะครับแล้วตัวแก้มข้างเนี่ยก็จะมีในส่วนของคีบด้วยนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ล้อนะครับตัวนี้นะครับล้อจะเป็นล้อขอบสิบแปดนิ้วนะขนาดนะครับอยู่ที่สองหกห้านะครับหกสิบ อาร์ สิบแปดนะครับเป็นยาง Monster เอ ที สาม นะครับพร้อมกับ จับคู่กับแม็กลายดอกไม้นะครับสีดำตัดขอบสีเงินนะครับตัวนี้เรียกว่าสวยงามแล้วก็เป็นที่นิยมสำหรับรถ Ford Ranger มากๆเลยนะครับตัวนี้ ด้านข้างนะครับบันไดข้างก็มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับขนาดใหญ่นะพร้อมกับบอยติดสติ๊กเกอร์นะครับลายกราฟิกที่ลูกค้าเลือกมานะครับแล้วก็ในส่วนของ เบ้ากันรอยนะครับ เป็นเบ้ากันรอยมือเปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมกับบอยติดฟิล์มเซรามิกความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับลูกค้านะครับ พร้อมกับตัวของราวหลังคานะครับ สีดำนะครับให้กับลูกค้า แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ต้องบอกว่าเราขยาย body ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เป็นตัวนี้เป็นตัว วัสดุอย่างดีเลยนะครับทำสีให้เรียบให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับตัวติดสติ๊กเกอร์นะครับคำว่า Raptor นะครับให้ แล้วก็ตัวของ roll bar นะครับ เป็น roll bar แขนยาวนะครับ พร้อมกับตะแกรงด้านบนด้วยนะครับ เรียกว่าใส่ให้กับลูกค้าแบบว่าเต็มๆจุกๆกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ liner บอยยังมีให้อยู่นะครับ พร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้ที่ติดตั้งเพิ่มให้ เรียกว่าเพิ่มความ cool เพิ่มความเท่ให้กับรถของเรานั่นเองนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยตัวด้านหลังเนี่ยก็ทำ wide body ที่มีขนาดกว้างขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เรียกว่าจัดชุดใหญ่ให้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนะครับ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มก็เป็นฝาท้ายครอบนะครับคำว่า Ford นะครับสีขาวนะครับ ตัดกับสีดำนะ แล้วก็ตัวโลโก้นะครับ ของ Ford เนี่ยบอยเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นโลโก้ที่มีกล้องนะครับ เวลาถอยเนี่ยก็จะขึ้นไปที่หน้าจอของรถของเราเลยนะครับ เราใช้จอเดิมอยู่นะนะครับ แล้วก็ตัวกันชนหลังนะครับ เป็นกันชนหลังเหล็กนะครับ ของ รุ่น King Car นะครับ พร้อมกับหูลากสีแดงนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าทำไมเราเลือกรุ่นนี้ เพราะว่าต้องบอกว่าเวลาเราทำ wide body มาแล้วเนี่ยชุดที่จะกันชนที่จะรับกับตัวของ wide body เนี่ยก็จะมีไม่กี่รุ่นเองนะครับ แต่ว่าบอยมองว่าตัวนี้เท่สุดๆเลยนะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถยนต์ Ford นะครับ อยากแต่งเท่แบบนี้ อยากแต่งแบบเฟี้ยวๆอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่โทรหาบอยได้นะครับ เบอร์บอยก็ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ บอยก็ sirimongkol ครับ วันนี้นะครับบอยขอนำรถคันนี้นะครับไปส่งมอบให้กับลูกค้าก่อนนะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ